แย่ไว้
เอาร้อนข้าวก็ หนาว
เย้
ใครเปิด
โฉเลย โฉเลย
โคตรชอบเลยไอ้ งานนี้กูโคตรชอบเลย เออ
อันนี้เกี่ยวอะไรวะอ๋อ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slender Fortress ทู ของ Maxnus นะครับ เฮ้ ไอสัตว์เอ้ยร้องมาแต่ไกลเลย โอ้ วันนี้มันก็ต้องหาน้ำมันเนาะ เราก็วิ่ง
เออ
ที่ทำเที่ยอะไรที่ต้องไล่เข้าหลุดด้วยอ่ะ
ด่านเอาตัวรอดอีกแล้วเหรอ
นี่ไง
มันได้หาอะไรวะ
หาถังน้ำมัน
น้ำมันหาน้ำมันเหมือนเดิม
น้ำมันอีกแล้วเหรอ
อ้าว
โอ้
วิ่งดีสัตว์
หย่อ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 
เฮ้ย
เหี้ย
หย่อนะผมเป็นโรลีผมเป็นโรลีคอน
หลัด
ได้ได้ได้
คุณฆ่าผมคุณฆ่าคุณฆ่าผมคุณติดคุกนะคุณคุณฆ่าผมคุณติดคุกนะ
สีฟ้าใช่ไหมถังสีฟ้าใช่ไหม
ไอสัตว์เอ้ยกูตกใจหมดเลย
ผมเป็นโรลีนะ
ไอสัตว์เอ้ยกูตกใจหมดเลยอ่ะสันช่วยกูดิ
เปล่า
คือคุณฆ่าผมคุณโดนประหารชีวิตเลยนะ
อ่ะ
ทีมแดงหาน้ำมันได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเป็นเล็ก
หาหาได้หนึ่งแกลลอนละ
คุณฆ่าผมคุณโดนประหารชีวิตเลยนะ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาเตรียมหนีครับทุกคน
ผมคุณประหาร
สี่สิบวิอีกแล้วเหรอ
แบบมันไม่ได้ใหญ่มาก
มึงก็หยุดตีกูสักทีเถอะ กูขอละ
สี่สิบวิอีกแล้วเหรอ
เออ วิอะไรนะที
<laughs> ทำไมต้องสี่สิบวิวะเออ
เหมือนเดิมสี่สิบวิ
โอ้
เออขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมแล้วแล้วมันเป็นตัว
อันนี้ตัวอะไรวะ
โอ้แล้วในนี้ที่แบบ
อะไร
เออมันตัวอะไรมันตัวอะไร
มาที่ทำงานเลย
รู้จักเพลงเสี้ยว
ประตูลิฟต์
วินาทีของบอดี้สแลมปะครับนั่นแหละครับ
กูโดนแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้วไอ้เหี้ย
มึงตายแน่ล็อบ
ว้าว
มึงตายตายแล้วอู้ตายหมดเลยอู้
ตายกัน
เฮียตายกันเป็นหมู่คณะเลย
เลย เลย
นำทางให้หน่อยสิไม่มีไฟแล้วเนี่ย
ผมตายโอ้ผมตายแน่ๆเลย โอเคกูตาย
โอ้โหเฮียไปคีเป็น ฮะ
หาดเก่าเนี่ยเออเราเล่น มานานมากด่าน Slender Man
ระวังระวัง
ทีก็เตะ ทีก็เตะ
เช็คซ้ายเช็คขวาไม่มี
ทีก็เตะทีก็เตะ
เออแล้วแล้วทางออกมาอยู่ตรงไหน
เออทางออกอยู่ตรงนั้นมั้งเดี๋ยวไปเช็คให้ก็ได้
ทีก็เตะ
ทางออกลิฟต์เหมือนเดิมอ่ะทางออกมันอยู่ตรงลิฟต์อ่ะที่มันมี
อยู่อยู่จุดเกิดเปล่า
ไม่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 
เอที่ปิดไฟอยู่
ในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงห้องนี้อะรอรอรอ ไอสัตว์วิ่งมาแต่ไกลเลย
หาที่ซ่อนให้ได้ ด่าน ยากอยู่
เฮ้ยอย่าตามมาดิ
พอพอแล้ว
โอ้โห surprise motherfucker
ปัดว่าชิบหายได้แถวนี้
จริง
เห็นไหมครับเขาคิดถึงกันเต็มเลย เอฟเอสกูตก
ประตูเปิดเกียร์
บล็อก
ไปยืดขา
เอฟเอตกเลยเว้ย
ตาสิบวิไอ้เหี้ยทำไมมันน้อยกว่าตาที่แล้ว
มันต่อยมันต่อยเนาะ
อู้ What the fuck
ตาพืชจนเหลือหกเลยเนาะ
ไม่หรอก ไม่หรอก
ไอ้เหี้ย Slender
มันเปลี่ยนผมวิ่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยชอบแมปมอมากมากสักเท่าไหร่ชอบแมป
อืม
พวก มากกว่า แบบเอาตัวรอดอีก
What the fuck แม็กตัดบอก
ทำไม
แต่ยังไงมันก็ต้องเต็มใจเล่น
เปิดประตูจะเปิดอะไร
เหลือใครมั่งเนี่ยทีมเดย์ เตรียมพร้อม ไว้แล้วจงระวังตัวเอาไว้ หวังว่าคงไม่โผล่มาตรงหน้า
ปิดไม้หน่อยปิดไม้หน่อย
ตีไม่โดน อะไรนักหนาเนี่ย เหี้ย
ไฟโดนไฟไหม้ โอ้ไม่เบน เบนมันมา อ่าตายแล้วโอ้
อยู่ได้ด้วยสุดยอด
สัตว์
ไม่ใช่เป็นแค่คนเดียวหรอกขนาดเรา เอฟ พี เอส ยัง drop เลย
ไหนไหนกันวะ
Do it quickly, do it quietly. Just get it done, Spy.
What the fuck?
หน่อยดี
What the fuck?
เหี้ย
ลากเมื่อกี้ลากกี่คนวะ
สวัสดีครับผมเต้คือไฟเยอร์นะฮะ
โอ้สวัสดีครับทีมเลส
What the fuck เตะเป็นไรเออ
ไอไอตัวที่มันฆ่าเนี่ยมันมันสุ่มใช่ไหม
แซมมี่แซมมี่แซมมี่
ถ้าสุ่มด่านเนี้ยด่านเนี้ยสุ่มบอส
อ๋อสุ่มใช่ไหมโอเค
ผมอยากเจอเฮนไตวูดดี้ครับ
เฮ้ยทุบถังสีฟ้าอย่าไปทุบสีแดง
ไอ้เหี้ยมันเกลียดสันมาเลย
hardcore เลยเหรอ
ฮะใครโกรธวะใครโกรธ hardcore วะ
โอ้
อินดี้ครับอยากเจอครับ
สงสัย Slender น่าจะออกมารัวๆ
โอ้
hardcore ขนาด
ใจเย็น
เต้คือไฟเยอร์นะฮะ
ไม่ครับไอสัตว์
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่รอบรอบวิ่งมาวิ่งมา
เต้คือไฟเยอร์นะฮะ
อุ้ยเหี้ยพ่องวายสัตว์รอบรอบรอบวิ่งวิ่งวิ่ง
เหี้ยมาไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห Slender อีกแล้วไปสับเกียร์มาเร็ว
ไม่ต้องเกียร์มาหรอกมันวิ่งไม่ถึงระยะหรอก
โอ้ย frame rate drop
อ้าว อย่าไปดูถูกเว้ยอย่าไปดูถูกเว้ยอย่าไปดูถูกเว้ย
เออผมดูผิด
ไอ้เหี้ยเออช่วยสัตว์มันเด่นที่หายอ่ะ
ไปแล้วสามตาย
ถังอยู่ได้ใครเห็นถังบ้าง
ไฮเดนแม่งตาบอดเลยอะ เอ้ยดูสเลเยอร์เล็กเอมิเลียไอ้สัตว์
นะว่าพวกนายโดนบอสตัวอะไร
ซันอ่านชื่อดิไอ้คนที่ชื่อดูไหมอ่ะ
ที่จะโดนแย่งแฟนเลย
เออไอ้เหี้ยโดนแย่งแฟนอะไรไอ้เหี้ย เพื่อไปเอมิเลีย
เต็มหน้าสุดเลย
บอสตัวอะไรบอสที่ไล่หน้าไล่ล่าพวกนาย
เต็ม เต็มหน้าเลย
หาไม่เจอเลยวะ
เอออยู่ไหนวะ อยู่ชั้นเออ
น้ำมันตั้งสองอันเลยนะดูชั้นบนหรือยัง
แค่มันเอาไป
ไปดูชั้นบนมันปะ
แค่มันไปทอดหมูแดกไว้อ่ะ
บ้านแตงโมของมัน
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเค
เจอต้องหาอีกทางดิ
น่าจะอยู่ข้างบนอันนึงอ่ะ
อูตกใจหมดเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้
อุ้ย ไม่ได้ยินเสียงกระทะเราเฮีย
ไม่มี ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มี
เออ
ที่จะทำไม
ตรวจสอบให้ทั่วด้วยเผื่อน้ำมันอาจจะอยู่แถวบริเวณนี้
ในห้องในห้องไม่มีแล้ว มึงก็วิ่งตามกันทำไมวะ เอออยู่ไหนวะ
เข้าไปไม่ได้เราเดินไปเราเดินไป
ไฟกูกระพริบว่ะ
ไม่ตายเพราะบอสนะตายเพราะเวลาหมดมากกว่า
ใช่ใช่
มึงก็รีบหากันสิเดี๋ยวแล้วแล้ว
ก็พยายามหาอยู่
ขาดน้ำมันอีกหนึ่งอันเอง
นี่ไง
โอเควิ่ง
โอเคเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยสเกลแยกเก็บ
ขอให้สนุกครับ
ได้น้ำมันมาแล้วพูดไม่มันก็ไปหนึ่งคนเลย
ได้น้ำมันมาแล้วเราก็ต้องรออีกประมาณ สามวิสามนาที
อย่าอย่าอย่าสุ่มอย่าสุ่มรอระวังระวัง
ริวสัมผัสได้ริวสัมผัสได้
เจ๊เร็วๆวะ
ที่ห่างกันหมดว่าพี่กลัว
โอ้โหเดินกันเลย
ออกห่างกันหน่อยมั่งก็ได้นะ
สองเมตรอะครับสองเมตรครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ไว้ยเอ๊ะไอ้
ปี Slender Man เป็นบอสที่ไล่ล่า
ทางออกมันอยู่ที่เดิมไหม
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยมาแล้วหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค หลังเข้าหลังเข้าเอาเอา
เดินห่างกันสักสองเมตรอะเออ
อันนี้แบบไม่ค่อยใหญ่มาก นอกจากอยู่ทีมฟ้านี่แหละมันใหญ่
ว้าว
ไม่ว้าวเว้ย
กลัวไอ้เหี้ย
ข้างแน่ไม่เจอ
ระวัง Slender Man ด้วย
มองมุมซ้ายมองขวาลองก่อนก่อนก่อนเดินก่อนเดินลอง
หลัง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 ไอ้เหี้ย
เจอ Slender Man ห้ามมองมาแล้วกัน
อ้าวเสร็จไปหนึ่งตัวเสร็จไปหนึ่งคน
แตกหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนครับหนึ่งคน
เออวิ่งกลับวิ่งกลับมึงอย่าเอ้ยอย่ามายืนตรงนี้สิ แยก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 
หน้า
อุ้ยวิ่ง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 กูโดน
เว้ยกูโดนไอ้เหี้ยให้กูกูโดนเลยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งลาย
ตายหมดเลย
เอาเว้ย ทำไมหายกันไปหมดแล้ววะ
โอเคหนึ่งลายแล้วอีกสามลาย
แม่งตายกันหมดเลยอ่ะ
Spy, I've got a custom contract, your eyes only.
อ้าว
The fuck
อันนี้คือผลของการที่อยู่เป็นกลุ่มกันใช่ไหมเนี่ย
คนเดียวที่ต้องเอาตัวรอด
เออ
ห้าสิบบาท วี ไอ พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งวันวะ
เหลือหนึ่งคนทำไม Slender Man ไม่ออกมาเลยวะ
โอ้โห Slender ดักหน้าประตูเลยเฮีย เฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว
รีบเปิดเข้า
Slender ไปแล้วเดี๋ยว
ออก ทีมไปแล้วออก
ว้าวเป็นรอบ special เราด้วย
ว้าว
อ้าวมันคืออะไรเหรอคืออะไร
มันคือแตงโมนะฮะ
ฮะไหนนี้
Much better.
อยากรู้จริงๆว่าบอสจะเป็นอะไร อย่าไปเป็นกลุ่มดิแยกย้ายอะ
การที่มันจะทำเป็นตัวละครแรปเตอร์หรืออะไรพวกนั้น
แยก
อ้าวสุกลิกี้ไปได้ double หรือเปล่าไม่รู้ โบบอสนะ
อุ้ย
วูดดี้
วูดดี้
โอ้โหตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
วูดดี้ทอยสตอรี่
โอ้โห
ตาย
โคตรเฮีย เฮ้ยสเกลอย่าไปตรงนั้นสเกลห้องนั้นอย่าเข้าไปสเกลอย่าอย่าอย่าเดินตรงไปเลย
แตก
ระวังวูดดี้ด้วยระวังวูดดี้
เฮ้ยไม่ไม่ถอยหลังถอยหลัง ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเดินไปไหนก็ได้เดินไปเลย
อุ้ยเฮียกูโดนหลุม
ไปฉายไปหมด
อุ้ยคุณชายทั้งหลายกูโดนหลุม
ไม่ใช่แค่วูดดี้แล้วล่ะ มีอีกตัวหนึ่งใน Toy Story โอ้โหบอสมาทีเดียวสองตัวรวด
โอ้โห โอ้โหเฮียวิ่งโคตรไวเลย
ไอ้เสียงแหลกว่าไอ้ที่มึงก็แหลกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยสองตัว
มึงดูเลย
โอ้โหเฮียสี่คิว
มึงบอกว่าเสียงแหลกว่าไอ้เหี้ย
เละ
หน้าก็มีหลังก็มี
บอสกี่ตัวกันแน่วะโอ้โหไม่ส่งที
เออเหลือแป๊บเดียวเหลือสองคนแล้ว
ขออย่า double team เถอะอย่าอย่า ไปแล้วอีกหนึ่งราย เหลือ Engineer คนเดียว
<laughs>
Engineer เหลือนายคนเดียวแล้วนะ บอสมันมีตั้งสี่ตัว
ฟันโอครับ ยัง
ไอ้เหี้ยกลายเป็นทองเลย
มึงตีกูไม่ได้หรอก
ตัวแม่งกลายเป็น ทอง
Frame rate ตก
<laughs>
มาสีฟ้าปุ๊บ frame rate ตกเลย
โอ้โหเสียงโอ้โห
โอ้ย เสียง
ตัวนี้ โอ้ มันอยู่ในอีกด่านหนึ่งอ่ะไม่ง่าย
ทำไม
โอ้ยใจเย็น
ทำไมถึงทำกับฉัน
แล้วมันสะท้อนเลยอ่ะ นี่ตัวอะไรเซเลนเดอร์
น้ำมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ Slender แม่งเสียงเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ลืม
โอเคเจอแล้ว
เสียงบอสของอีกด่านหนึ่งอ่ะ
กูบอกกูเจอแล้วบอกไปให้มันเลย
ด่าอะไรอ่ะตัว
ยังไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่
ฉัน
ตัว
ได้
สัมผัสอะไร
หลังกูรู้ว่าตัว
เยี่ยมมาเลยสัตว์
โอ้เสียงเจนเลย
โอ้ยเหี้ยไฮเดนพี่ไฮเดนพี่มันกลับมาหลังไฮเดน
อย่าล่อมาอย่าล่อมา
เออ มันไป
เออ
ต้องไฮตาพี่ไฮเดน
แล้ว
อู้อู้นี่มัน
มาเล่นตัวดีกว่าไอ้
บอส ใน Hellfire
เตะเฟนไฟเยอร์เหรอ
บอสในด่าน Hellfire
เป็นไฟเยอร์นะฮะ
ทุย
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นสปาย มึงล่อมาตรงนี้ทำไม
นั่นแหละเหตุผลที่ผมได้ยิน
ล่อมา
ไอ้เหี้ยกูเห็นซันตายว่ะ
ฉันสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้ โอ้โห หนีเร็วหนีไปสปาย
ฟัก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 
อุ้ยเชี่ยไอสัตว์แรปเตอร์ไงไอ้เหี้ย
โอ้ stamina จะหมด
อุ้ยปิดไม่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  ไม่มึงอะ โอ้ โอ้ปิด โดนมิดโดนมูดออนเลยกู โดนสแปมไมค์ก็เงี้ย ได้ยินเสียงครับ มีเสียงแถวนี้ปะ อุ้ย มาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไอ้ไฮเดนไอ้สัส อุ้ย
ชื่อไฮเดน
ไอ้หยุดมึงหยุด
เสียงโคตรใกล้เลย
โอ้ยโอ้ยมาเป็นต้นเลยเหี้ย อุ้ย
ต้องออกมา ไม่เชื่ออีก
ไอ้เหี้ยตัวเบลเลอร์
ไปแล้วกูไปแล้ว
แม่ง มาได้
อุ้ยเหี้ยข้างหน้าดักเลย
ไอ้สปายนายยินนายได้ยินเสียงนั้นไหม
ได้ยิน
ใช่เหมือนอยู่ข้างหน้าเลย
เสียงความชิบหายกำลังจะมาแล้ว
กี่นาทีกี่นาทีนะออกเลยโอเคออก
โอ้โห
ออกแล้วออกแล้วไปแล้วเออ ฮิว
ผมรอดละผมรอดละ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาหน้าประตูพอดีเลยเมื่อกี้
เฮียไฮเดนมันตายเหรอ่ะ
ฮะ
เฮีย
ฮะ
พูดมากจังครับ
ว้าว
ว้าว